ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนะคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหรนะครับที่ดวงดาวเดิงจินนะครับไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีกันย์นะครับจะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวนะครับพระพุธนะครับแน่นอนครับในช่วงของเดือนนี้ตนุรักของเราในช่วงของวันที่หนึ่ง จนถึงวันที่สิบห้าก็ยังอยู่ในจุดที่ไม่ดีนะครับนะเราเรียกว่านะครับตนุนะครับไปอยู่ในเรือนของวินาศนะครับวินาศก็แปลว่ารับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับต่างถิ่นแดนไกลหรือกักขังจองจำนะครับหรือเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอะไรก็ว่ากันไปนั่นก็หมายความว่าตัวตนของเราเองนะวิ่งเข้าอยู่ในเรือนวินาศก็จะเป็นช่วงที่นะครับบางครั้งก็อาจจะอยากจะมีโลกส่วนตัวหรือรักสันโดษก็ได้นะครับนะหรือบางครั้งอาจจะไปทำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะที่ทำให้เรามีปัญหานะครับก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเป็นจุดที่เราจะต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีกันย์นะครับมากพอสมควรนะครับแล้วดาว ที่เล็งเข้ามาเนี่ยก็คือดาวเสาร์นะนะครับไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะซึ่งดาวเสาร์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องสำหรับบางท่านนะครับนะถ้าหลงละเลงนะครับเกี่ยวเรื่องของอบายมุขต่างๆก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะเพราะดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีกุมเขาเรียกไปอยู่ในเรือนอริส่งกระแสมาถึงตัวเราในภพวินาศนะอันนี้ยุ่งยุ่งเลยนะครับก็ถือว่าไม่ดีนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงนะให้หนักกลายเป็นเบาเบาไม่เกิดขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ โอเค นะครับได้ไพ่พระพิฆเนศนะครับนะไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกนะครับนะถึงความสำเร็จนะครับในลักษณะต่างๆนั่นก็หมายความว่าตัวเราเองนะครับไม่ว่าจะเกิดเรื่องเกิดราวอะไรยังไงเนี่ยก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะครับทำให้รอดพ้นนะครับในเรื่องราวต่างๆได้แต่ว่าหลักๆแล้วนะครับนะ คือการที่ตนุรักเราเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยอันนี้มันอยู่ในจุดที่นะครับเราเสียหายอยู่แล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าให้เรามีสตินะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับแล้วเกิดท่านใดที่มีสายยานองค์พระพิฆเนศนะครับนะก็สวดบูชาขอพรก็จะช่วยให้รอดพ้นเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไปได้นะครับก็ต้องบอกว่านะครับนะว่าตนุอยู่ในเรือนวินาศนะครับนะก็ นะครับเวลาทำอะไรอย่าประมาทนะครับถ้าไม่ประมาทก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสำเร็จทุกเรื่องนั่นก็หมายความว่านะครับตัวเราเองมีเกณฑ์ที่จะทำเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่นะมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเนี่ยไพ่ใบนี้น่าจะเป็นในลักษณะที่ว่าเราทำบางสิ่งบางอย่างในลักษณะของการ support นะครับช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังให้คนอื่นเนี่ยจะประสบผลสำเร็จดีนะครับไม่ควรที่จะทำอะไรที่มันออกหน้าออกตาจนเกินไปจนทำให้ตัวเองเด่นคือถ้าเราเด่นเนี่ยเราจะเป็นภัยนะครับไพ่ใบนี้เป็นการบ่งบอกว่าให้ทำบางสิ่งบางอย่าง นะครับนะด้วยสติแล้วก็อยู่เบื้องหลังเป็น back จะดีกว่านะครับนะแล้วจะประสบสำเร็จมีชื่อเสียงอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับนะต่อไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกปังปุริเยเลยนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยคือดาวพระศุกร์นะครับณตอนนี้สถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับได้ตำแหน่งนะนะครับเขาเรียกอุดมเกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์แห่งอุดมสมบูรณ์ก็แสดงว่าการเงินการทองไม่มีปัญหานะครับในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยการเงินดีนะครับนะแล้วก็นะครับอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนสุภะนะครับในราศีพฤษภเนี่ยก็สุภะมาลาภะก็เป็นช่วงที่ตัวของเราเองนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องของการเงินเรื่องของโอกาสเรื่องของอะไรเนี่ยนะครับจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่ตอบโจทย์ความต้องการนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เน้นในเรื่องของนะดิวกันให้ลงตัวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีปัญหานะก็โอเคถือว่าดีนะครับนะโอกาสเรื่องเงินไม่มีปัญหานะครับเรื่องความสำเร็จต่างๆไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ปังปุริเยกว่าเดิมนะครับนะเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองโอ้โหเนี่ยเขาเรียกว่า ไพ่อภิสิทธิ์ชนเลยนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับไพ่นี้เป็นไพ่นะครับโคปาหรือนะครับพระกฤษณะก็คือพระนารายณ์นั่นแหละอวตารมานะครับในในวัยเด็กนะครับท่านนี่ดื้อมากท่านนี่ซนมากนะครับแต่มีคนรักท่านกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับด้วยความสดใสร่าเริงก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับนะการเงินการทองของเราเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนลาภะนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็รักใคร่เอ็นดูสนับสนุนก็เกิดจากความน่ารักของเรานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตานะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัธยาศัยนะครับอะไรที่เป็นข้อดีของเราให้รักษาไว้ นะครับเรารักษาตรงนั้นนะครับจะทำให้เราเองต่อยอดนะครับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับดีไปหมดเลยนะครับนะก็ถือว่าดาวพระศุกร์นะครับให้คุณเต็มที่เลยสำหรับชาวราศีกันในช่วงของนะครับหนึ่งถึงสิบห้านี้นะครับนะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับนะแล้วก็การเงินการทองเนี่ยจะเกิดจากความเสน่หาส่วนหนึ่งนะครับเกิดจากความรักและเอ็นดูส่วนหนึ่งนะครับนะก็ถือว่าดียินดีด้วยนะครับนะก็พยายามทำตัวให้น่ารักนะครับเอาละต่อไป ในเรื่องของความรักนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาเรื้อรังนะครับนะสำหรับชาวราศีกันนะครับนะดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยก็คือดาวพฤหัสนะครับนะซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยยังมาอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนพันธุด้วยนะครับนะทีนี้ดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยเขาเรียกว่าตกภพมรณะ ถ้าจริงใจหรือจริงจังกับใครในช่วงนี้มักที่จะเจ็บนะอาจารย์แนะนำว่าเวลาคบใครหรืออะไรยังไงก็สุดแท้แต่เนาะดูกันไปก่อนดีกว่านะครับนะเพราะลูกศิษย์ของอาจารย์หลายๆคนหรือลูกค้าหรือ เอฟ ซี หลายๆคนนะที่มีนะครับดาวเจ้าเรือนนะครับคู่ครองนะครับนะ เป็นดาวความรักสำหรับชาวราศีกันเนี่ยนะครับ ก็ผิดหวังในเรื่องของความรักในรูปลักษณะต่างๆนะอาจารย์ก็แนะนำว่านะครับอย่าไปจริงจังมากนะครับนะก็ค่อยๆดูไปค่อยๆคบไปนะครับถ้าจริงจังบางทีเราเจ็บนะครับอันนี้ก็ไม่ดีนะนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่นะครับจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับของชาวราศีกันนะครับนะเอาละนะครับนะ ได้ไพ่นะครับวามนาเนาะนะเขาเรียกไพ่ปามาสคน ไพ่ดูถูกคนนะหนึ่งเลยนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องที่ชาวราศีกันหลายๆคนเจอนะครับนะก็คือว่าเจอคู่นะครับที่ไม่คู่ควรนะครับนะแล้วก็แต่ว่าไม่คู่ควรเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องอะไรเลยนะเกี่ยวเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคติเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะเหยียดคนเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะดูถูกคนนะเป็นไพ่ที่ทำให้คู่ครองหรือคู่สัญญาหรือความรักอะไรเนี่ยมันเกิดกันเหมือนเป็นแบบชนชั้นวรรณะครับนะอารมณ์ประมาณว่าเอ้ยฉันเป็นนายเธอเป็นบ่าวอะไรประมาณนี้ออกประมาณนี้เลยแล้วสำหรับบางคนเนี่ยที่ทนมานาน ทนมานานแล้วก็เก็บมานานเนี่ยคือต้องบอกได้เลยว่าคือมันถึงเวลาแล้วนะฮะที่ตัวของเขาเองเนี่ยคือจะหลุดจากพันธนาการนะมีชาวราศีกันหลายๆคนนะครับที่นะครับเลิกลาหรือจบชีวิตคู่นะครับด้วยการหย่าร้างเยอะมากนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากนี่แหละการดูถูกกันการเหยียดกันการไม่ให้เกียรติกันนะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับมันเหมือนกับว่า มันคนละขั้วเนี่ยนะครับนะเรารู้สาเหตุแล้วนะครับสำหรับชาวราศีกันบางท่านนะถ้าเรามีคู่ครองแล้วเราไม่ให้เกียรติเราดูถูกเพราะเราคิดว่าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเลี้ยงดูเขาจะ พูดจาหยาบคายหรือจะพูดจาที่แบบทำร้ายจิตใจเนี่ยอันนี้คิดใหม่นะครับนะเพราะว่าตอนนี้นะครับคู่สัญญาเราหรืออะไรเนี่ยเขาจะไม่ทนแล้วนะครับถ้ามีปัญหานี่มีโอกาสเลิกลากันสูงเลยนะสำหรับคนที่เพิ่งจีบกันใหม่ๆก็ดูกันไปก่อนนะครับนะเพราะว่าเราจะเจอคนที่นะครับค่อนข้างที่จะ ความคิดหรืออะไรยังไงเนี่ยมันยังมันยังไม่ตอบโจทย์กันสักเท่าไหร่นะครับนะอาจารย์ก็แนะนำว่านะให้ดูดูกันไปก่อนนะครับนะเรื่องความรักนะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้เอาล่ะต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของเรือนการงานนะเรือนการงานก็คือดาวพระพุธอีกเหมือนเดิมนะครับนะก็อยู่ภพวินาศเหมือนเดิมนะครับก็คือดาวพระพุธนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเนาะกัมมะก็แปลว่าการงานเราเนี่ยแหละนะก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ก็ยังคงเดินไม่ดีนะครับยังคงอยู่ในราศีนะครับสิงห์เราเรียกว่ากัมมะไปวินาศคำว่ากัมมะไปวินาศเนี่ยคือ วิถีชีวิตหรือการกระทำหรือพฤติกรรมของเราเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของความประมาทเลินเล่อไว้ใจคนนะครับแล้วก็ขาดความนะครับไตร่ตรองนะครับนะเกี่ยวเรื่องวิถีชีวิตบางคนเนี่ยหลงทางนะไปทำเรื่องที่มันไม่ค่อยดีนะครับบางคนไปชดชีวิตโอ้หลายอย่างเลยนะครับนะเบาสุดก็น่าจะเป็นเรื่องของมีโลกส่วนตัวสูงเท่านั้นเองนะครับแต่แน่นอนนะครับดาวชื่อเรือนการงานตกวินาศยังไงก็อย่าประมาทมีงานมีหน้าที่อะไรก็พยายามทำนะครับให้เต็มที่นะครับเรามีหน้าที่อะไรเราทำนะครับจะได้ไม่มีช่องหรือมีโอกาสนะครับให้คนอื่นเนี่ยมาทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นได้นะก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนะครับนะวิถีชีวิตหรือกรรมะอะไรยังไงเนี่ยยังมีปัญหานะครับนะเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเบาไม่เกิดขึ้นเลยเขาบอกว่าวิถีชีวิตนะครับอย่าประมาท อย่าประมาทเลยไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะขนาดท่านเป็นถึงมหากษัตริย์นะเนี่ยศรีรามนะถูกในประเทศไปอยู่ในป่าตั้งหลายปีกลับมานะไม่นั่งบัลลังก์ด้วยยืนนะครับพร้อมรบนั่นคือท่านไม่ประมาทเลยนะครับเราให้พิจารณาตัวเองอยู่เนืองๆนะครับว่าอะไรคือสาเหตุทำให้เราร่ำรวยอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เรายากจนอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ชีวิตเรายุ่งยุ่งวุ่นให้ไปพิจารณาตัวเองอยู่บ่อยๆนะครับนะอันไหนที่ไม่ดีก็ลดละเลิกเสียนะครับอันไหนที่ดีก็พยายามนะครับพัฒนาต่อนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าให้ดูตัวเองนะครับให้ดูจิตตัวเองนะครับแล้วประมาณว่าชั่วดีรู้หมดแต่อดไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยนะพยายามพยายามนะครับนะพยายามมากๆนะครับแล้วคุณจะรอดพ้น สิ่งต่างๆที่ทำให้วิถีชีวิตคุณยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะเอาละนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ